ถ้าบาร์โฮสไปหนักหัวใครก็บอก เดี๋ยวเราความมันทุกบอกให้ มันหนักแต่ว่าปวดข้อน่ะ
นักรีจ๋า
ไม่อิจฉาอาจจะไม่ความรู้นะอาจจะไม่มีความรู้ว่า สมองกลับ สมองไหลไหล นี่สมองไหลไหลหัดยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นบ้างเกิดเป็นคนน่ะ จะสอนอะไรอย่างหนึ่งนะ เราเกิดเป็นคนมาเนี่ย เราต้องหัดแสดงความยินดีกับคนอื่น อันดับแรก คนอื่นได้ดีเราต้องยินดีด้วย คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตเลยถ้าคุณได้น่าอิจฉากับคน
ได้ยินชัดบ่ครับพี่น้อง นี่คือความคิดของคนรุ่นใหม่ ของเด็กน้อยที่อายุเพียง ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า ครับ ถอนหงอกเลยครับ ถอนหงอกพวกเฒ่าๆทั้งหลายแหล่ที่มีแต่ความคิดแบบติดลบๆครับพี่น้อง นี่แหละเขาเอิ้นว่าไงย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดโดน ให้เด็กน้อยมาถอนหงอกครับ คันบาโหดมันไปหนักหัวไผ มากูสิเอาค้อนทุบออกให้ เนี่ย หัดมีมุทิตาจิต หัดมีความยินดีกับคนอื่นเนี่ยครับ แม่นบ่เพิ่นเว้าจังซี่แม่นบ่ คัน มีแต่ความอิจฉาริษยา มันสิบ่ประสบความสำเร็จในชีวิต คันบ่มีความยินดีกับผู้อื่นนี่มันสิ บ่ประสบความสำเร็จในชีวิต อันนี้เราเว้าถือครับ อันนี้อยู่ในพรหมวิหารสี่ครับพี่น้องของพระพุทธเจ้าเลย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาครับพี่น้อง เฮามีความเมตตากับมนุษย์โลก ที่เกิดมานำกันนี่บ่ว่าเขาสิด้อยกว่าเฮาบ่ว่าเขาสิดีเด่นกว่าเฮาหรือว่าจังใดเฮาก็มีความเมตตา เมตตากับสรรพสัตว์กับสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างครับ มีความกรุณานะครับนะ เออ ให้ความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีความเมตตานะ เมตตาเนี่ยก็คือความหมายคือว่า อ่า มีความสงสารเขา อย่าไปรังแกเขา ให้ความช่วยเหลือเขา อ่า มุทิตาเนี่ยคือการยินดีนะ ร่วมยินดี มุทิตาจิตนี่ครับ เขาได้ดิบได้ดี เขาก็ร่วมยินดีนำนะ ออกจากใจ นี่ครับพี่น้อง นี่คือความคิดของเด็กวัยรุ่นนะครับ อายุเพียงยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้า มีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจ คิดเบิ่งเอาครับ สอนพวกหัวงอกหัวดอนครับพี่น้อง มีแต่ความอิจฉาริษยาผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าการเปิดบาร์โฮสนี่บ่ดีบ่ถูกต้อง มีลูกเป็นใน เด็กผู้หญิงเฮ็ดบ่ถูกต้อง โอ้ย อันใดที่มันผิดกฎหมายน่ะเขาบ่เฮ็ด อันใดที่มันถูกกฎหมายน่ะ มันบ่ได้ผิดจ้า มันบ่ได้ผิดศีลธรรมนะ แม่นบ่พี่น้อง ไปเว้ากันไปเว้ากับไผ ไปเว้ากับคนที่ผิดศีลข้อสาม อ่า อาจจะบ่ได้มีหยังกันแต่ว่าแอบคุยน่ะก็ถือว่าผิดแล้วครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ ไปบอกกับอีกคนหนึ่งที่พาผู้ชายเข้าบ้าน ไปแนะนำให้ลูกฮู้จังสั้นจังซี่ ไปบอกกับอีกคนหนึ่ง นะที่ แยกทางกันเลิกกันเพียงเวลาบ่ถึงปีก็ไปมีผู้อื่น เนี่ย ไปเว้ากับผู้นั้น ไปบอกกับเขา แทนที่สิบอกว่าเออเจ้าก็อายเด้อเด้อเจ้าก็สมควรเบิ่งลูกเจ้าเด้อเด้อนะว่าลูกเจ้าสิคิดจังไดเจ้าก็คิดถึงจิตใจลูกเจ้าเด้อเด้อว่าลูกเจ้าสิคิดจังไดคันไอ้มีคนใหม่นี่ยังขี้ไล่ก็จักไอ้ผ่านไปจักสาม สามสี่ปีแน่หรือว่าสองสามปีจังซี่นะยังขี้ริ้วขี้เหร่ก็เออรอจักวางจักเข้าให้ลูกมันไอ้จบประถมประถมก็ได้อีกคนใหญ่น่ะให้มันได้ฮู้จักความให้มันเอาตัวเลยเองรอดเฮาจังมีคนใหม่ก็ได้เฮามีเงินอยู่แล้วเงินเฮาก็ใช้บ่เบิดดอกจังซี่ก็น่าสิเว้าอันนี้บ่จ้าเอ้ยเนี่ยอันอันขอเว้าแน่บิ๊กเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเปิดบาร์โฮสบ่ถูกเด้มีลูกผู้หญิงนี่เฮ็ดบ่ถูก <laughs> เออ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 ใช่ใช่ใช่เออเออเอออืมสมทบครับพี่น้องหัวเราะ <laughs> หัวเราะขึ้นมา <laughs> โอ้ยสัว นี่แหละครับ ยิ่งมีคนแบบว่าคิดลบไปอยู่กับไปเอาความคิดลบๆไปอยู่กับเราเอาความคิดลบๆมาให้เรามันแหงสิลบตืมไปครับบ่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรอกครับมันต้องหาแต่ความคิดที่แบบว่าสิ่งที่เป็นบวกแล้วก็มีอ่าพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาครับนะมุทิตานี่ครับพี่น้องมุทิตาจิตนี่มันเป็นสิ่งที่สุดยอดอุเบกขานี่คือการว่างเฉยในกับการทิ้งที่เขาแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาก็เออถึงแม้ว่าจะมีความอิจฉาริษยาแบบว่าบ่มักเขาก็ว่างเฉยมันเป็นเรื่องของเขาเนี่ยครับ แม่นบ่อันนี้แม่นอีหยังเอ้ยนะ สารพัดสารเพสิออกมาเว้าให้เพิ่นสิมายุแย่แต่แข้งรั่วมาเว้าให้เพิ่นแบบดิสเครดิตเพิ่นมาเว้าให้คนไปโจมตีว่าบ่คิดฮอดลูกโอ้ยคันว่าสิบ่คิดฮอดลูกนี่ล่ะเพิ่นคิดฮอดลูกจ้า เพิ่นเฮ็ดเพื่อลูกแล้วอีกคนนึงเฮ็ดเพื่อลูกบ่ข่อยถามก่อนแน่ ถ้าทำเพื่อลูกจริงๆนะนะทำไมต้องย้ายโรงเรียนแม่นบ่เฮ็ดเพื่อลูกคนเฮามันมันมีเงินเป็นร้อยล้านปานนั้นข่อยข่อยบ่เด้อข่อยสิแบ่งเงินก้อนตึมไว้เลยนี่คือก้อนนี้ของอ่าของลูกผู้หญิงนี่คือก้อนนี้ของลูกผู้ชายนะแบ่งออกมาเลย ปริญญาตรีเท่าไหร่นะจากนี้ไปถึงปริญญาตรีเอ้าคนละประมาณสิบล้านนะดึงเงินออกไปเลยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบล้านดึงออกไปเลยเนี่ยคือเงินที่สิใส่ในการเรียนการศึกษาของลูกแม่นบ่แต่คนมันคิดฮอดลูกนะฉันจะไม่เอาใครเข้าบ้านถึงแม้ว่าฉันจะคุยกับคนนั้นคนนี้ฉันก็จะไม่เอาเข้าบ้านจังสินะครับพี่น้องฉันจะไม่ให้ไปแนะนำให้ให้ลูกมีความหนักใจ แม่นบ่ฉันจะไม่มีใครใหม่ฉันจะอยู่กับลูกของฉัน อ่าแบบเนี้ยคือบ่เว้าแน่เจ้าเฮ็ดจังซี่เจ้าบ่คิดฮอดลูกติคือบ่เว้าแน่ อันนี้มาโจมตีพยาบาลฟินแลนด์ว่าเปิดบาร์โฮสติบ่ถูกต้องนั่นเป็นไดล่ะคันมันหนักหัวสูเพิ่นสิเอาค้อนไปทุบออกให้น่ะเห็นว่าน่ะได้ยินบ่ล่ะน่ะสูน่ะ ฮะหนักบังใดหนักกะบาลติ โอ้ยนะอันนี้เพิ่นยังเบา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 เด้ครับมันข่อยหนักกว่านี้พี่น้องเออนะโอ้ยเฮ็ดอยู่ขอนแก่นเป็นหนักหัวผู้อยู่ต่างประเทศเฮ็ดอยู่ขอนแก่นเป็นหนักหัวผู้อยู่พูนนะทางไอ้หยังอ่ะกรุงเทพและปริมณฑลบุญพี่น้องแม่นว่าเฮ็ดแต่เฮ็ดอยู่ขอนแก่นเป็นหนักหัวผู้ที่บ่ได้เฮ็ดนะพี่น้องผู้เฮ็ดบ่ได้หนักอกหนักใจแต่ว่าผู้บ่ได้เฮ็ดนี่หนักคิดหนักคิดยากนำเขาโอ้ยคุณละก็เงืดคือกันเลยเว้ยสัวกินข้าวเนี่ยเด้อสัวบำรุงสมองแน่สุจิพากันสแตกแต่ไอ้วัชพืชหลายนะมันเบิดยุคขุดมันขุดเผือกกินแล้วนะซุมื้อเนี่ยเออมันเผือกเขาก็ไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นแล้วนะหัดกินอย่างที่มันบำรุงสมองแน่หัดกินอย่างที่มันนั่นไอ้เฮ็ดให้มันมีจิตใจที่ดีแน่หัดเข้าวัดฟังธรรมแน่อายุรุ่นนั่นแล้วเดี๋ยวก็มาบอกว่าอย่างอีกอะนะนะไอ้ไอ้ไอ้หันดากมาเออฉันจะแทงดากเธออย่างนั้นนะเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะโอ้สูเอ้ยสูไปอยู่กับคนลบๆสูก็ได้ความลบๆไปละนะนี่แหละเขาเขาคนเขาบอกว่านะครับคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาผลนะครับนะแม่นบ่เออนะครับนะเอาโลดมักแบบไหนก็เอาโลดนะชีวิตก็สิได้แบบนั้นแหละนะไอ้สมพอเนาะอันพวกไอ้นี่เนี่ยมันบ่มันไอ้เขาเอิ้นว่าจังไดเนี่ยสำเฮ้ยข่อยอยากเว้าแห้งๆอยู่พี่น้องก็ปล่อยมันไปนะให้มันอยู่จังซั่นล่ะมันจมปักอยู่กับความคิดแบบซัวๆของมันล่ะซุ่มพวกคิดซัวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละให้เราเจริญเจริญขึ้นเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยความคิดความอ่านของเด็กน้อยคนนี้สุดยอดส่ำใดหัดมาเบิงหัดมาศึกษาเนี่ยซุ่มหาสูปลอบสวย